สวัสดีครับผมกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรังสรรค์ทองทานะครับ วันนี้จะมาแนะนำ ขั้นตอนในการวัด การแพร่นอกแถบนะครับ Out of Band Emission ของเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงระบบ FM นะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำให้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับ แน่นอนแหละ เครื่องส่งวิทยุ FM นะครับ สัญญาณ คลื่นวิทยุนะครับ สัญญาณ RF ที่ออกมาจากข้างหลังนะครับ เราจะผ่านอุปกรณ์ลดทอนสัญญาณนะครับ ผ่าน attenuator นะครับ แล้วก็ออกมาที่ด้านหน้านะครับ ผ่าน splitter นะครับ แบ่งสัญญาณออกเป็น 2 ส่วน นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็น เพราะว่า เราไม่ได้สนใจ power ของมันเท่าไหร่นะครับ แบ่งสัญญาณออกเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งเอามาเข้า deviation meter นะครับ วัดการเบี่ยงเบน อีกส่วนหนึ่งเอามาเข้า Spectrum Analyzer เพื่อดูภาพสเปกตรัม นะครับ ทางด้านขาเข้า นะครับ เนื่องจากเรา จัดการสัญญาณ audio เป็นไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเล่นบนคอมพิวเตอร์ นะครับ เข้ามาที่มิกเซอร์นะครับ เพื่อสะดวกในการปรับระดับ นะครับ แล้วก็เอาเข้า ที่เครื่องส่ง นะครับ นั่นเป็นทางด้านขาเข้า นะครับ ที่ Spectrum Analyzer นะครับ นะเราเพื่อความง่ายนะครับ เราเซตทุกอย่างตามตำราหมดเลย นะครับ เราเซตให้ความถี่กลางอยู่ที่ความถี่ที่เราจะวัด นะครับ ในที่นี้ก็คือ 100 เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เซต span นะครับ ความกว้างของหน้าจอเนี่ยเป็น 1 เมกะเฮิรตซ์ ก็จะตกช่องละ 100 กิโลเฮิรตซ์ นะครับ Resolution ก็เช่นกันนะครับ Resolution Bandwidth เราเซตไว้ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ Video Bandwidth เซตไว้ที่ 3 กิโลเฮิรตซ์ตามตำราทุกประการ นะครับ จากนั้นนะครับสัญญาณคลื่นวิทยุที่ส่งเข้ามาเนี่ย นะครับ ซึ่งตอนนี้เราวัดได้ก็คือที่ความถี่ 100 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับ มีความแรง 14.98 dBm นะครับ เราก็จะเซตให้ไอ้ความแรง 14.98 dBm เนี่ยนะครับ มันคือเส้นนี้เส้นบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เซตค่าอ้างอิงนะครับ ไว้ที่ 15 dBm นะครับ มันต้องเซตเป็นเลขจำนวนเต็ม ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ขีดด้านบน กับความแรงของคลื่นตอนนี้นะครับ ชนกันพอดี นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเรา เพราะทุกอย่างเราจะอ่านจากจุดนี้นะครับ เราจะไม่เปลี่ยนจุดอ้างอิงอีกแล้วอะไรอีกแล้ว นะครับผม ตอนนี้ไม่มีการ modulate นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแต่ขีดเดียวนะครับ ไม่มี sideband ข้างๆนะครับ ไม่มี pilot ด้วยนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มีแต่คลื่นพาหะอย่างเดียวนะครับ เราจะเริ่ม mod pilot เข้ามานะครับ ก็คือปรับจาก mono ให้เป็นสเตอริโอก็จะมี pilot เข้ามาครับผมครับนะขั้นนี้ชี้ให้เห็นเฉยๆนะครับว่าพอมี pilot นะครับหรือปรับจาก mono เป็นสเตอริโอมี pilot ก็จะมี sideband เกิดขึ้นนะครับช่องห่างช่องละ 19 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็ยังไม่สำคัญอะไรนะครับ ชี้ให้เห็นนิดเดียวนะครับ จากนั้นเราจะ modulate สัญญาณโทน 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราจะจ่ายโทน 1 กิโลเฮิรตซ์ปรับระดับนะครับ เพื่อให้ได้ deviation 40 กิโลเฮิรตซ์ที่นี่ครับผมครับประมาณนะครับ 40 กิโลเฮิรตซ์ปรับที่ mix นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากโทน 1 กิโลเฮิรตซ์นี้เป็น Color Noise เป็น Standard Color Noise นะครับที่เราทำไว้แล้วโดยเราปรับให้มี power เท่ากันนะครับนะสะดวกตรงนี้ที่เราทำให้มี power เท่ากันแล้ว แต่ที่สำคัญนะครับ เราต้องไม่ไปปรับเลเวลของสัญญาณ audio พวกนั้นอีกแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยว power มันจะไม่เท่ากันนะครับ เราแค่เปลี่ยนไฟล์ที่เล่นแค่นั้นเองนะครับผมครับพอเราเปลี่ยนจากโทนเป็น Color Noise นะครับ เราก็อ่านที่สเปกตรัมนะครับ อ่านภาพที่ได้นะครับ อ่านตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับผมสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ภาพสเปกตรัมที่ได้จะต้องไม่ออกไปนอกกรอบนี้ตามตำราทุกประการนะครับขั้นตอนที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นขั้นตอนในการเซตเครื่องนะครับ เปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่การอ่านเครื่องนี้ให้ดูตามมาตรฐานเลยนะครับ ห่างออกมา 100 กิโลเฮิรตซ์ห่างออกไป 200 กิโลเฮิรตซ์จะต้องต่ำลงไป 80 dB หรือ 8 ช่องนะครับ เราก็อ่านตามหน้าจอแล้วก็พิจารณาตามเกณฑ์เลยนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านสำหรับขั้นตอนในการต่อการวัดของผมจบลงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ